ขออนุญาตพระอาจารย์ครับ คือผมอยากทราบนะครับ คือลูกนี่ครับบวชเป็นพระจังซี่นะครับ คือแม่ป่วยนะครับ พระนี่สามารถจับต้องได้บ่ผิดศีลบ่ครับ ขออนุญาตถามท่านนี้ครับ
ได้อยู่ด้วยจิตเมตตาด้วยความเมตตาการจับต้องสิผิดน่ะจับแล้วมันเกิดราคะ จับพ่อจับแม่มันสิเกิดจะว่าแม่ก็ป่วยอยู่นี่อยู่ถ้าไม่มีใครดูแลภิกษุก็พึงทำได้ข้างพุทธกาลก็มีเหตุการณ์พระไป อุปถากพ่อกับแม่แบบว่าเพิ่นเป็นเศรษฐีลูกไปบวชมาท่านี่คนใส่นั่นก็อันนี้เอาทรัพย์เอาหยังไล่เพิ่นออกจากบ้านนั่นนะเป็นเจ้าของบ้านเองพอลูกกลับมามาสิมาเยี่ยมแม่ไปบิณฑบาตบ่แม่นบ้านหลังเดิมแต่เจ้าของบ้านเป็นคนใหม่ เอ้าคือบ่แม่นแม่กับพ่อเฮาก็ได้ถามฮู้ว่าเขาปอกหลอกเอาเบิดเขาอันนี้เราก็ไปอยู่ในซอกสองตายายขอทานอยู่ ก็บิณฑบาตเอาข้าวไปให้ เอาอีกละพระก็ไปฟ้องพุทธเจ้าอีกละบาดนี่ครูบาองค์นั้นบิณฑบาตไปให้โยมกินเพราะว่าเป็นเรื่องเป็นราวขึ้น พระพุทธเจ้าก็เอิ้นเขาไปหาประชุมสงฆ์คือเฮาตอนนี้แหละ เพิ่นก็เล่าความเป็นจริงถวายเบิดเป็นอย่างซี่พระพุทธองค์แทนที่สิตำหนิกับสาธุการพ่อเราอนุญาตบิณฑบาตที่รับมานี่เพิ่นให้เฮาฉันก่อนก็ใจผู้อื่นแม่นบ่อนุญาตให้พ่อกับแม่ที่ลำบากเด้บ่แม่นว่ามีหลายเด้เอาไปตื้มให้เพิ่นเด้ส่งไปขายบ่แม่นเด้ <laughs> ในเคสที่ลำบากนะอนุญาตให้ผู้มีพระคุณได้ขบได้รับประทานก่อนอยู่เพื่อกินน้ำกันน่ะนะเพราะว่าพระองค์นั้นกินบ่อิ่มพ่อแม่กินเบิดเพิ่นก็อดน่ะนะก็สู้พร้อมลงเขาก็ไปฟ้องพระพุทธเจ้าในคำถามนั้นได้อยู่ในเคสที่พอดีพองามสมควรตอนนี้เพิ่นก็ไปเลี้ยงโรงพยาบาลไปอุ้มแม่กระทายออกเฟซอันนั้นก็น่าตำหนิ คือความดีบ่ต้องโชว์หรอกเพิ่นลำบากอีหลีเพิ่นบ่มีผู้เบิ่งสิก็ต้องเบิ่งกันได้แม่ เพิ่นก็อนุโลมอยู่ถ้าบ่มีพ่อก็ไปให้ชีวิตก็บ่มีพระผู้นี้ บ่นานบ่ติบากเพิ่นพระก็จังมาเพียรมาหยังใหม่การจับที่จะไปโทษคือจับด้วยราคะ